สำหรับการไปทริปท่องเที่ยวนั้น นอกจากสถานที่ซึ่งเป็นหัวใจของทริปแล้ว เรื่องที่พักก็สำคัญไม่แพ้กัน ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเลือกที่พักโดยคำนึงถึงงบประมาณเป็นหลัก แต่สำหรับบางคนนั้น เมื่อมีโอกาสได้เปลี่ยนเตียงเปลี่ยนหมอนทั้งที ก็อยากขอแบบเหนือความคาดหมาย ขอเอนกายในโรงแรมแปลกที่นอนประหลาดๆให้มันตื่นเต้นสักครั้งในชีวิตบ้าง แต่แปลกอย่างเดียวก็คงไม่พอ ต้องมีความสวยงามอีกด้วยและถ้าหากใครที่อยากเลือกที่พักโดยใช้ไอเดียเป็นหลักแล้วก็ อับดุลจะพาไปพบกับ ห้า โรงแรมไอเดียสุดเจ๋ง สวยและแปลกจากทั่วโลก หนึ่ง โรงแรมถ้ำกามิราซูเคฟ ประเทศตุรกี โรงแรมถ้ำที่บูรณะซ่อมแซมขึ้นมาจากบ้านถ้ำโบราณ โดยขุดเจาะเข้าไปในหน้าผาที่เป็นหินภูเขาไฟชนิดหนึ่งและถูกเนรมิตให้เป็นโรงแรมเล็กๆ ขนาด ยี่สิบสี่ ห้อง เปิดให้บริการเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นับเป็นหนึ่งในแปดโรงแรมที่โดดเด่นที่สุดของตุรกี มีชื่อเสียงทางด้านความสวยงามและโรแมนติก คู่บ่าวสาวส่วนใหญ่จึงนิยมเลือกเป็นสถานที่สำหรับฮันนีมูน เพราะการบูรณะปรับปรุงถ้ำของกามิราซูที่มีอายุนับพันปีนี้ ได้คงสภาพของสิ่งแวดล้อมและจิตวิญญาณของความเป็นที่อยู่อาศัยเก่าแก่หลายพันปีของหุบเขาแห่งนี้ไว้อย่างครบถ้วน ที่นี่ให้บริการอินเทอร์เน็ต Wi-Fi ฟรี มีบริการนวดบำบัด ห้องพักหรูหราทุกห้อง มีห้องน้ำส่วนตัว บางห้องมีทีวีจอ แอล ซี ดี และอ่างสปา หลายห้องมีระเบียงที่สามารถมองเห็นสวนกุหลาบ สำหรับห้องอาหารมีอาหารคอปปาโดเซียนแบบดั้งเดิม จัดทำขึ้นโดยใช้วัตถุดิบแบบออร์แกนิก ให้บริการอาหารเช้าแบบบุฟเฟ่ต์พร้อมแยมโฮมเมดแอปริคอตแห้ง น้ำผึ้งท้องถิ่นและครีมสด นอกจากนี้ทุกคนยังสามารถเพลิดเพลินไปกับสระว่ายน้ำกลางแจ้งตามฤดูกาลได้อีกด้วย สอง โรงแรมท่อดัสพาร์ค ประเทศออสเตรีย โรงแรมที่สร้างขึ้นด้วยท่อน้ำทิ้งจริงๆ ชื่อว่า Das Park ตั้งอยู่ในสวนสาธารณะที่เมืองออตเทนไฮม์ ประเทศออสเตรีย ที่รับรองว่าคุณจะลืมไปว่ามันคือท่อระบายน้ำทิ้งไปเลย โรงแรมท่อ Das Park สร้างจากท่อน้ำทิ้งขนาดใหญ่หนักถึง เก้าจุดห้า ตัน จึงมีความแข็งแกร่งและทนทาน ถูกนำมาตกแต่งภายในให้น่าอยู่น่านอน ทุกห้องมีเตียงนอนขนาดใหญ่ พร้อมอุปกรณ์อำนวยความสะดวกที่เพียงพอ ประตูปิดล็อกด้วยคีย์การ์ดแบบดิจิตอล แต่ไม่มีห้องน้ำในตัว ต้องใช้ห้องน้ำรวมเท่านั้น โรงแรมนี้ตั้งอยู่ที่เมืองฮาลิงเงิน ห่างจากเมืองอัมสเตอร์ดัมเพียงหนึ่งชั่วโมง ใกล้เส้นทางขนาดใหญ่ของจักรยานที่เป็นที่นิยมของประเทศออสเตรีย ลักษณะคล้ายกับ capsule hotel ในประเทศญี่ปุ่น แต่ที่นี่นอนได้มากกว่าหนึ่งคน ถือเป็นไอเดียสุดเจ๋งโดยการใช้ประโยชน์ของเหลือทิ้งให้เกิดคุณค่าขึ้นมาใหม่ และยังสามารถกระตุ้นต่อมจินตนาการให้กับคนที่อยากต่อยอดความคิด นำไปดัดแปลงวัสดุในแนวเดียวกันนี้ให้นำกลับมาใช้ได้อีกด้วย สาม โรงแรม Jumbo Stay สวิตเซอร์แลนด์ หลายสิบปีก่อนสายการบิน Tranjet ของสวีเดนถูกฟ้องล้มละลาย เครื่องบินที่เคยรับส่งผู้โดยสารทั่วโลกเลยต้องจอดแน่นิ่ง ใช้งานไม่ได้เป็นเวลานาน นาย Oscar Diös นักธุรกิจของเมืองก็มองเห็นช่องทางในการปรับปรุงเครื่องบินลำนี้ ให้เป็นโฮสเทลสำหรับนักเดินทางขึ้นมา โดยการรื้อเก้าอี้ออกทั้งหมด และตกแต่งใหม่ให้เป็นห้องพักที่มีห้องน้ำ คาเฟ่เล็กๆ ห้องประชุม ห้องพักผ่อนหย่อนใจประหนึ่งโฮสเทลแห่งหนึ่งใจกลางเมือง โดยที่ไม่ต้องเดินทางไปไกลจากสนามบินให้เหนื่อย เพราะแค่เพียง สิบ นาทีด้วย shuttle bus คุณก็เดินทางถึงเคาน์เตอร์เช็คอินของสนามบินได้ทันที Jumbo Stay เปิดให้บริการแก่นักท่องเที่ยวครั้งแรกในปี สองพันแปด มีทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด ห้อง แต่ก็มีเตียงให้พักผ่อนถึง เจ็ดสิบหก เตียง และห้องน้ำรวมถึง เก้า ห้อง และมีห้องพักหลากหลายประเภทให้เลือกพักผ่อน อาทิ ห้องพักราคาถูกที่เรียกว่า dorm แบบแชร์กับนักเดินทางคนอื่น ในคืนละ สี่ร้อย ไปจนถึงห้องแบบ Superior หรือ Deluxe ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพันสิบสอง บาทในบ้านเรา หรือใครที่อยากเปิดประสบการณ์ใหม่ ห้อง cockpit suite หรือห้องนักบินพื้นที่หวงห้ามที่ใครต่อใครมักอยากไปลองสัมผัสดูสักครั้ง ก็ถูกแปรสภาพให้เป็นห้องพักขนาด สอง เตียงนอน พร้อมห้องน้ำส่วนตัว ที่สามารถมองเห็นวิวได้แบบพาโนรามาจากห้องนักบิน ซึ่งอาจต้องแย่งชิงกันสักหน่อย เพราะห้องพักเจ๋งๆแบบนี้ ใครก็อยากลองนอนดูสักครั้ง และความเจ๋งอยู่ที่ทุกห้องพักมีโทรทัศน์จอแบน อินเทอร์เน็ตความเร็วสูงให้บริการอีกด้วย สี่ โรงแรม Giraffe Manor ประเทศเคนยา หนึ่งในโรงแรมที่มีความแปลกอันดับต้นๆ เพราะมีความพิเศษซุกซ่อนอยู่ จนทำให้นักท่องเที่ยวจากทั่วโลกอยากแวะไปเยือนให้ได้สักครั้งในชีวิต นั่นคือการร่วมรับประทานอาหารเช้ากับยีราฟตัวโต โดยพวกเขาเหล่านั้นจะยื่นคอยาวๆเข้าไปในหน้าต่างห้องอาหารเพื่อร่วมรับประทานอาหารกับแขก ก่อนที่จะกลับเข้าไปป่าสงวน Giraffe Manor ของโรงแรมในช่วงสายของวันนั่นเอง แน่นอนว่านี่คือความตื่นตาตื่นใจสำหรับนักท่องเที่ยวสายธรรมชาติ ที่จะได้เผชิญหน้ากับสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่สูงที่สุดในโลก ไปจนถึงการสำรวจวัฒนธรรมท้องถิ่นในพื้นที่ด้วย เพราะทางโรงแรมรับประกันว่าผู้ใช้บริการจะได้เข้าพักทั้งในพื้นที่ของคฤหาสน์และในพื้นที่ท้องถิ่นอย่างเพลิดเพลิน ตลอดการท่องเที่ยวและพักผ่อนในโรงแรมแห่งนี้ โดยโรงแรมแห่งนี้เป็นหนึ่งในอาคารโดดเด่นที่สุดของเคนยา เพราะเคยเป็นคฤหาสน์เก่าแก่ มีความน่าดึงดูดด้วยการตกแต่งด้านหน้าที่โออา และการตกแต่งภายในที่สง่างาม รวมไปถึงสวนสีเขียวขจีที่มองสวนกับแดดในยามเช้าที่สาดส่องมาผ่านระเบียงออกไปยังสนามหญ้าที่สวยงาม หลายคนอาจจะสงสัยว่ามีแค่ยีราฟหรือเปล่า คำตอบคือสถานที่แห่งนี้ก็เป็นเหมือนสวนสัตว์แห่งหนึ่งในเคนยา ดังนั้นนอกจากยีราฟแล้ว คุณก็จะได้เจอกับสัตว์อีกหลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นหมูป่าแอฟริกัน กวาง ละมั่ง ช้าง ม้าลาย และนกอีกร้อยสายพันธุ์ และสัตว์อื่นๆ อีกมากมาย เพียงแต่สัตว์ที่เป็นจุดเด่นก็คือเจ้ายีราฟสายพันธุ์รอธไชลด์ที่มีน้อยมากๆ และใกล้สูญพันธุ์ เจ้าของโรงแรมจึงนำยีราฟเหล่านั้นเข้ามาดูแลภายในโรงแรม เพื่อช่วยอนุรักษ์ให้ยีราฟตัวโตเหล่านี้ยังคงอยู่ต่อไปได้ในอนาคต ห้า โรงแรมน้ำแข็ง Jukkasjarvi ประเทศสวีเดน โรงแรมน้ำแข็งอันโด่งดังของสวีเดน เป็นโรงแรมน้ำแข็งแห่งแรกของโลก สร้างขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ตั้งอยู่ที่เมืองคิรูนา สร้างด้วยหิมะและน้ำแข็งจากแม่น้ำทอน ถือเป็นสถาปัตยกรรมที่เป็นธรรมชาติมากที่สุด ที่นี่มีที่พักสองส่วนด้วยกัน คือ Cold Accomodation และ Warm Accomodation ในส่วน Cold Accomodation คือห้องที่ทำจากน้ำแข็ง เป็นไฮไลท์ของโรงแรมและได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก ทั้งโต๊ะ ตู้ เตียง ข้าวของเครื่องใช้ต่างๆ จะทำจากน้ำแข็งทั้งหมด โดยอุณหภูมิเฉลี่ยในโรงแรมจะอยู่ที่ ลบห้า องศา เปิดให้เข้าพักได้ในเดือนธันวาคมถึงประมาณกลางเดือนเมษายนของทุกปี เมื่ออากาศเริ่มร้อนขึ้น น้ำแข็งก็จะค่อยๆละลายลง และสูญสลายไปเองตามสภาพ แต่จะมีการสร้างขึ้นใหม่ในทุกๆปี โดยแต่ละห้องจะถูกออกแบบโดยศิลปินจากรอบโลกที่มาช่วยกันออกแบบธีมในปีต่างๆ ให้สวยงามแตกต่างกันออกไป ทำให้ห้องนั้นออกมาแตกต่างกันและมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง ส่วน Warm Accomodation เป็นห้องพักแบบปกติและราคาถูกกว่า และภายในโรงแรมน้ำแข็งแห่งนี้ยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายทั้งโรงหนัง ไนท์คลับ บาร์น้ำแข็ง ห้องแสดงนิทรรศการ และโบสถ์เล็กๆสำหรับการแต่งงาน รายล้อมไปด้วยประติมากรรมน้ำแข็งสวยงาม จากการสลักของช่างสลักน้ำแข็งชั้นนำของโลก